ตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิสนะครับ
นี่
เออ
เข้ามาถึงในสายใต้ใหม่เลยค่ะ
เชิญที่ชั้นล่างได้เลยนะครับจะมีจอด
เออ
ตรวจหาเชื้อ
รถตู้นะครับ
เอช ไอ วี ปีละสองครั้ง
อ่า
นี่เห็นไหม
ตรวจหาเชื้อ เอช ไอวี
ทำลงยูทูบ
ได้ทุกสิทธิการรักษาปีละสองครั้งนะครับ
ของ ของ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
กรุงเทพมหานค ร โดยท่านชัชชาติ สิทธิพันธ์ มีนโยบายถุงยางเนี่ยแจกได้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำลง YouTube <laughs> เพราะว่าเราไม่เคย
สวัสดีครับศูนย์บริการสาธารณสุขสี่เก้าวัคซีน
นี่เห็นไหม มันได้ประโยชน์ได้ประโยชน์เออ
ไม่เคยใส่มายี่สิบปีถึง
ป้องกัน เอออ่ะเมื่อกี้บอกสามสิบปีอ้าว
เออประมาณนั้นยี่สิบกว่าสามสิบไปแหละ
ไปขอบพระคุณมากค่ะ
คุณเหนื่อยไปแจกคนอื่นต่อ
นี่นี่ลักษณะของถุงยาง
อ่า
นี่
ครับ
condom condom อ่าถุงยาง love love love
อย่าไปวางไว้ตรงนั้นดิ
รูป love รูปเนี่ย
อย่าไปวางบนพระถุงยางเยอะ
เออเออ เออเออเขาบอกไม่ให้วางบนเหนือพระเอ้ย
เออไปวาง ทำไมล่ะถุงยาง
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่านี่นี่เขาบอกเออถุงยางทีนี้เขาเขามาวางไว้เราก็ต้องรีบหลบมา โอเคโอเค เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยดูสิ
อืมใช่
นี่ โอเค เรียบร้อย นี่
วางถุงยาง
โอเคโอเค ของ
หนังสือโป๊อย่างคนมาวาง
มารณรงค์แต่เช้าเลย
ใช่วันนี้มันวันพฤหัสแล้วเนื่องจากวันจันทร์
เขาน่าจะเป็นวันมันเป็นวันครบรอบหรือเปล่าวัน แห่งการรณรงค์ เราก็ไม่ได้ทราบรายละเอียด
สวัสดีครับศูนย์บริการสาธารณสุขวัฒนาครับโรคประจำการเขตตลิ่งชันนะครับ
นี่
ตอนนี้เราออกรณรงค์นะครับเรื่องของการตรวจคัดกรอง
ของเขตตลิ่งชัน เป็นนโยบายของกทม.
ซิฟิลิสนะครับ